สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Fast State Night สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์นี่เอง ในเรื่องนี้ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเด็กมัธยมคนหนึ่งที่ได้เข้าไปร่วมกับสงครามชิงจอกศักดิ์สิทธิ์นี้นะฮะจะเป็นยังไงบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะฮะต้นเรื่องมาก็ย้อนกลับไปในอดีตเมื่อ 10 ปีที่แล้ว มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังอยู่ท่ามกลางเปลวไฟที่ลุกโชนมากมาย และภาพก็ได้ตัดมาตอนที่มีคนกำลังไปเรียกชายคนหนึ่ง และชายคนนี้ก็คือพระเอกของเรื่องเรานะครับ เขามีชื่อว่าเอมิยะชิโร่ ผมจะขอเรียกสั้นๆว่าชิโร่แล้วกันนะครับ และผู้หญิงคนนี้เธอก็ชื่อว่าซากุระ เป็นรุ่นน้องของชิโร่นะครับ ชิโร่เป็นเด็กมัธยมม.ปลาย และเขาก็เป็นช่างซ่อมของที่เก่งมากๆเลยนะครับ และไอ้หมอนี่ก็มีชื่อว่าทิเซ เขาเป็นเพื่อนสนิทของพระเอกนะครับ เขาได้ไหว้วานให้ชิโร่มาช่วยซ่อมของให้เขาสักนิดหนึ่ง และก็ดูเหมือนว่าชิโร่เนี่ยจะเป็นช่างซ่อมที่ซ่อมได้ทุกๆอย่างเลยนะครับ เป็นช่างซ่อมที่เก่งที่สุดในโรงเรียนแล้ว เพราะว่ามีมันคนเดียวนะ แต่ที่ชิโร่เก่งได้ขนาดนี้นะครับ ก็เพราะว่าเขามีพลังเวทที่สามารถรู้องค์ประกอบของวัสดุต่างๆ ข้างในได้อย่างดี และในระหว่างที่ชิโร่ซ่อมอยู่ ชิโร่ก็ได้ขอให้ทิเซเนี่ยออกไปรอข้างนอก ในระหว่างที่ทิเซเนี่ยรออยู่ข้างนอกก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอคนนี้มีชื่อว่าโซสกะลิน ผมจะขอเรียกสั้นๆว่าลินแล้วกันนะครับ เธอนี่ก็จะเป็นนางเอกของเรานี่เองหรือเปล่านะ หลังจากซ่อมเสร็จพวกชิโร่ก็ได้เข้าไปเรียน แล้วก็ได้ไปเจอกับไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่ก็มีชื่อว่าชินจิ มันก็ได้พูดดูถูกเหยียดหยามชิโร่มากมายก่ายกองนะครับ แต่ชิโร่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้สนใจเลยนะครับ แถมบอกมันไปว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะ ซึ่งชิโร่ของเรานี่ก็เป็นคนดีมากๆนะ เพราะว่ามันเป็นพระเอก ต่อมาหลังที่โรงเรียนเลิกชิโร่ก็ได้เดินกลับบ้าน และในระหว่างทางก็ได้เจอกับเด็กสาวคนหนึ่ง ชิโร่ก็ได้หันไปมองนะครับ และเด็กสาวคนนั้นก็พูดพี่ชาย พอชิโร่หันกลับไปดูก็ไม่เห็นเด็กคนนั้นแล้วนะครับ ชิโร่ก็สงสัยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็เลยเดินกลับบ้านไป หลังจากที่ชิโร่กลับมาบ้านแล้ว เขาก็ได้รับประทานอาหารกับพี่คนนี้ก็คือพี่เป็นพี่ทางญาติเป็นญาติกันนะครับ หลังจากที่เขาได้รับประทานอาหารเสร็จไปแล้วนะครับ ทุกๆวันเขาก็จะไปฝึกใช้พลังเวทในห้องเก็บของของเขาอยู่คนเดียว แต่ดูเหมือนว่าพลังเวทที่เขาใช้ได้ตอนนี้นะมันจะยังไม่ดีพอที่เขาพอใจนะ เพราะว่าชิโร่เนี่ยยังใช้ได้ไม่สมบูรณ์มาก และในวันต่อมาหลังเลิกเรียนชิโร่ก็ได้ไปหาลิน แต่ก็ไม่ได้เจอลินนะ และเพื่อนของเธอก็บอกว่าวันนี้ลินไม่ได้มาโรงเรียน เขาบอกว่าเธอน่ะไม่สบาย และชิโร่ก็ได้กลับบ้านไป ก่อนจะกลับบ้านเนี่ยทุกวันชิโร่เนี่ยก็จะไปหางานเสริมเพื่อหารายได้เนี่ยมาเลี้ยงตัวเองเนี่ยแหละ ก็หาเงินไปตามภาษาเด็กมัธยมม.ปลายนะ และในวันต่อมาชิโร่ก็ได้ไปโรงเรียนเนี่ยตามปกติ พอหลังเลิกเรียนในระหว่างที่ชิโร่เนี่ยกำลังเดินลงบันไดก็ได้มาเจอกับไอชินจิ และพวกเขาอ่ะก็ได้เถียงกันนิดหน่อย และมันอ่ะก็ปากดี แล้วมันก็ยังมาใช้ชิโร่เนี่ยไปทำความสะอาดในห้องชมรมของมันอีกนะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะหน้าที่เนี้ยอาจารย์เป็นคนมอบหมายให้ชินจิเนี่ยมันทำนะ แต่เพราะว่ามันอ่ะจะหนีไปเที่ยวกับสาวไง มันเลยใช้ให้ชิโร่เนี่ยทำ และด้วยความที่ชิโร่เนี่ยเป็นคนชอบช่วยเหลือคนนะครับ ชิโร่เนี่ยก็เลยไปทำให้มัน และชิโร่เนี่ยก็ได้ทำความสะอาดได้เสร็จเรียบร้อย และเขาก็ รำลึกถึงอดีตที่เขาเคยอยู่ที่นี่นะครับหลังจากนั้นเขาก็เตรียมตัวจะกลับบ้านและในระหว่างที่เขากำลังเดินออกจากห้องนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนต่อสู้กันอยู่เหมือนจะมีคนสู้กันอยู่ตรงลานกว้างนะครับแต่ชิโร่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่ดูเหมือนว่าพวกคนที่สู้กันอยู่เนี่ยมันจะเห็นชิโร่นะครับเพราะหลังจากชิโร่รู้ตัวว่าพวกมันเนี่ยเห็นเข้าก็ได้วิ่งหนีเข้าไปในโรงเรียนแต่มันก็ตามมาเพื่อที่จะมาฆ่าชิโร่นะครับและมันก็ได้ใช้หอกของมันเนี่ยแทงเข้าไปที่หัวใจของชิโร่และชิโร่เนี่ยก็ถูกมันฆ่าตายนะครับแต่ดูเหมือนว่าชิโร่เนี่ยจะยังไม่ตายนะครับเพราะว่ามีคนเข้ามาช่วยไว้หลังจากที่ชิโร่เนี่ยตื่นขึ้นมาเขาก็ได้อาการแบบเขาก็ได้บาดเจ็บสาหัสเลยนะแล้วเขาก็ได้กระเสือกกระสนเนี่ยกลับตัวเองเนี่ยกลับบ้านมาและไอ้คนที่มันฆ่าชิโร่ตอนแรกเนี่ยมันก็เหมือนจะรู้นะว่าชิโร่เนี่ยยังไม่ตายมันก็เลยตามไปฆ่าชิโร่เนี่ยที่บ้านระหว่างที่ชิโร่กำลังนอนนึกถึงว่าพวกมันเป็นใครมันก็ได้โผล่มาและเตรียมที่จะเอาหอกเนี่ยแทงชิโร่ให้ตายนะแต่ว่าชิโร่เนี่ยก็รู้ตัวทันและก็หลบมันได้และชิโร่เนี่ยก็ได้ตั้งท่าที่จะสู้กับมันและใช้พลังเวทเสริมพลังของเขาเนี่ยพลังเวทที่เขาฝึกทุกวันเนี่ยเป็นพลังเวทเสริมพลังนะครับเขาก็ได้ใช้พลังเวทที่มันเสริมพลังเนี่ยเอาไปใช้กับกระดาษของเขาให้มันแข็งแรงขึ้นแต่ก็ด้วยความที่มันเป็นกระดาษนะครับมันก็ไม่สามารถสู้กับหอกที่มันมีพลังมากมายขนาดนั้นได้ชิโร่ก็ได้เสียท่าให้มันนะและไม่สามารถต่อสู้กับมันได้เลยในระหว่างที่ชิโร่กำลังแย่ชิโร่ก็ได้หนีเข้าไปในห้องเก็บของของเขาด้วยความที่ชิโร่เนี่ยยังไม่อยากที่จะตายนะเพราะว่าเขาจะช่วยเหลือทุกๆคนให้เยอะกว่านี้นะครับในระหว่างที่ไอ้คนนี้มันกำลังจะฆ่าชิโร่อีกรอบหนึ่งมันก็ได้มีแสงเนี่ยออกมาจากตัวชิโร่และชิโร่เนี่ยก็ได้เรียก servant ตนหนึ่งออกมาเขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะตอนแรกๆอ่ะผมจะขออธิบายนะครับ servant เนี่ย คนที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็น servant นะครับในเรื่องนี้นะแล้วคนที่เรียกออกมาก็จะกลายเป็น master แทนส่วน servant ที่เรียกออกมาเนี่ยเขาก็คือคนที่จะมาคอยรับใช้คอยช่วยเหลือ master ของเขานะครับ master ก็คือคนที่เรียก servant ออกมาโดยจะรับใช้ไปจนกว่าตาพันธะบนข้อมือเนี่ยจะหมดไปและการที่ตาพันธะบนข้อมือเนี่ยจะหมดไปนั่นก็คือการที่ master เนี่ยออกคำสั่งกับ servant ให้ทำอะไรโดยเด็ดขาดสักอย่างหนึ่ง3 ครั้งนะครับตาพันธะนั้นนะก็จะหมดไปและ servant ตอนนั้นนะก็จะหายไปนะครับซึ่ง servant ที่ชิโร่เรียกออกมาเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งมากเลยนะเขาก็มีชื่อว่าเซเบอร์นะครับหลังจากที่ servant ตัวนี้ออกมาเขาก็ได้ไปต่อสู้กับอีกคนหนึ่งซึ่งไอคนที่มันจะมาฆ่าชิโร่เนี่ยมันก็คือ servant เหมือนกันนะแต่ master ของมันนะก็ยังไม่รู้นะในตอนเนี้ยแล้วก็ดูเหมือนว่า servant ที่ชิโร่ได้เรียกออกมาเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะและไอ servant คนที่มันจะมาฆ่าชิโร่เนี่ยมันก็มีชื่อว่าแลนเซอร์นะครับแล้วเซเบอร์กับแลนเซอร์เนี่ยก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดทั้งคู่เนี่ยสู้กันได้สูสีมากๆเลยนะครับและดูเหมือนว่าถ้าสู้ธรรมดาต่อไปเนี่ยไอแลนเซอร์เนี่ยมันรู้ตัวนะครับว่ามันจะสู้เซเบอร์ไม่ได้มันก็เลยจะปิดฉากด้วยท่าไม้ตายของมันมันก็ตั้งค่าที่จะใช้ท่าไม้ตายของมันเพื่อปิดชีวิตของเซเบอร์นะครับแต่เซเบอร์ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะเซเบอร์ก็ตั้งใจจะรับท่าของมันหลังจากที่มันได้ปล่อยท่าไม้ตายของมันมาแล้วเนี่ยมันก็มีความรุนแรงมากๆนะครับซึ่งมันก็เป็นท่าไม้ตายที่รุนแรงมากๆเลยและเซเบอร์เนี่ยก็ได้รับท่าไม้ตายของมันไว้หลังจากนั้นนะครับเซเบอร์ก็ได้รับบาดเจ็บมากๆเลยนะครับหลังจากที่มันปล่อยท่าไม้ตายมาแล้วเนี่ยมันก็ได้พูดว่า ถ้าใครที่หลบท่าไม้ตายของมันได้ master มันบอกว่าให้ถอยกลับไปก่อน มันก็เลยได้หนีกลับไปนะครับ ตอนแรกเนี่ยเซเบอร์ก็ว่าจะไปตามฆ่ามันเองนะ แต่ชิโร่เนี่ยก็ได้ห้ามไว้ และในระหว่างคุยกันเนี่ยเซเบอร์เนี่ยก็ได้จับพลังของ Servant อีกตัวหนึ่งได้ เซเบอร์ก็รีบที่จะมุ่งหน้าไปฆ่าอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่พอชิโร่ออกมาเห็นระหว่างที่เซเบอร์เนี่ยกำลังจะไปฆ่า Servant อีกตัวหนึ่งชิโร่ก็ได้ออกคำสั่งให้เซเบอร์หยุดนะครับ มันก็เลยกลายเป็นการใช้คำสั่งตาประทับที่อยู่บนข้อมือของชิโร่นะครับ ซึ่งมันก็หายไปแล้ว1ครั้ง หลังจากที่ชิโร่เนี่ยได้หยุดการโจมตี Servant ของเขา และ Servant ที่เซเบอร์เนี่ยกำลังเข้าจะไปโจมตีเนี่ยก็เป็น Servant ของลิน ซึ่ง Servant ของลินเนี่ยก็มีชื่อว่าอาเชอร์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยลินกับชิโร่เนี่ยก็ได้พูดคุยกัน ลินก็ได้ไปช่วยซ่อมแซมบ้านของชิโร่เนี่ยที่เสียหายเนี่ยและใช้พลังของเธอเนี่ยช่วยซ่อมแซมบ้านให้ชิโร่ ชิโร่เนี่ยก็ถึงกับอึ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าชิโร่เนี่ยยังไม่สามารถที่จะใช้เวทเพื่อจะซ่อมแซมสิ่งของได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยลินก็ได้มาอธิบายเรื่องการที่เรียก Servant ออกมา แล้วก็เครื่องหมายที่อยู่ตรงข้อมือเนี่ยเขาเรียกว่าอาชาบันคมนะฮะ โดยจะสามารถออกคำสั่งกับ Servant ที่เรียกออกมาเนี่ยได้ 3 ครั้ง ลินได้บอกว่า Servant ที่เรียกออกมาก็คือวีรชนจากในอดีต หรือว่าบุคคลในตำนานนั่นเอง ที่ถูกทำให้มีรูปร่างโดยจอก ส่วนเรื่องของจอกเนี่ยคืออะไรเนี่ยต้องติดตามไปเรื่อยๆนะฮะ และการที่ชิโร่เป็น master นั่นก็หมายถึงว่าชิโร่เนี่ยได้เข้าร่วมกับสงครามชิงจอกนี้แล้วนะครับ โดยณตอนนี้จะมี master ทั้งหมด 7 คน ทุกคนเนี่ยจะต้องฆ่าเพื่อแย่งชิงจอกเนี่ยมาครอบครองเองนะครับ ต่อมาลินก็ได้พาชิโร่เนี่ยไปที่โบสถ์แห่งหนึ่งก็จะไปพบกับบาทหลวงคนหนึ่งนะฮะ พอมาเจอกับบาทหลวงเนี่ยบาทหลวงก็ได้ทักทายและแนะนำตัวชื่อของเขาเนี่ยก็คือคอโตมิเนะคิเล ผมจะขอเรียกสั้นๆว่าคิเลแล้วกัน คิเลก็ได้อธิบายเรื่องสงครามจอกนี้นะฮะ จอกที่จะต้องแย่งชิงเนี้ยก็ทำไปเพื่อที่จะครอบครอง และเหตุผลที่จะต้องแย่งชิงจอกอันเนี้ยก็ทำไปเพื่อจะครอบครอง เพราะว่าจอกเนี่ยสามารถดลบันดาลให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นจริงได้ แต่จะบันดาลให้เฉพาะคนที่ครอบครองนะ และการที่จอกออกมาเนี้ยมันก็มีหลายวิธีนะฮะ วิธีแรกก็คือการที่ Servant ทั้งหมดเนี่ยต้องฆ่ากันให้เหลือ Servant เพียงหนึ่งเดียวนะฮะหรือว่าให้เหลือ Servant เนี่ยเป็นคนสุดท้าย แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งโดยไม่ต้องฆ่ากัน ก็คือต้องให้ Servant ทั้ง7เนี่ยมารวมตัวกัน จอกถึงจะปรากฏออกมา แต่ผู้ถือจอกเนี่ยก็มีได้แค่เพียงหนึ่งเดียวนะฮะ ทุกคนเลยเลือกที่จะฆ่ากันมากกว่า ตอนแรกชิโร่เนี่ยก็ไม่อยากที่จะเข้าร่วมกับสงครามนี้นะ ชิโร่เนี่ยจะใช้อาคมบัญชาเนี่ยให้หมดไป เพื่อที่ตัวเขาเนี่ยจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับสงครามนี้ แต่พอได้รู้ว่าการที่เกิดไฟไหม้เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดจากการทำสงครามชิงจอกนี้เมื่อ 10 ปีที่แล้วเมื่อ 10 ปีที่แล้วก็คือตอนต้นเรื่องนั่นแหละฮะที่มีเด็กคนหนึ่งอยู่กลางเปลวไฟนั่นแหละฮะเด็กคนนั้นนะก็คือชิโร่นี่เอง หลังจากที่ชิโร่เนี่ยได้รู้ว่าการที่มันเกิดสถานการณ์ไฟไหม้ตอนนั้นเนี่ยชิโร่ก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับสงครามชิงจอกนี้นะครับหลังจากที่รู้เรื่องสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์นี้แล้วลินกับชิโร่เนี่ยก็ได้จะเดินทางกลับบ้านกันในระหว่างที่กำลังเดินทางกลับบ้านกันเนี่ยฮะลินก็ได้บอกกับชิโร่ว่าต่อจากเนี้ยเราจะต้องเป็นศัตรูกันแล้ว แต่เพราะว่าที่ชิโร่เนี่ยช่วยหยุดเซเบอร์ไม่ให้ต่อสู้กับอาร์เชอร์ของเธอเนี่ยลินจึงบอกว่าวันนี้จะไม่สู้กับชิโร่เพราะว่าการที่ชิโร่เนี่ยเป็น master มันก็คือ การที่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นศัตรูกันนะฮะแต่ชิโร่เนี่ยก็ไม่ได้อยากที่จะสู้กับลิน หรือว่าอยากเป็นศัตรูกับลินเลยนะฮะในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังแยกย้ายกันกลับบ้าน ก็ได้มีเด็กคนหนึ่งกับ servant ของเธอออกมา และเธอก็พูดว่า
คุยกันเสร็จแล้วเหรอ
เธอก็ได้แนะนำตัวของเธอนะครับ ก็ได้รู้ว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าอิลิยาสเปียโฟนไอซ์เบิร์ส พอได้แนะนำตัวเสร็จนะครับ servant ของเธอเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีชิโร่เลยนะฮะแต่เซเบอร์เนี่ยก็ได้เข้ามารับการโจมตีไว้ได้เซเบอร์ได้เข้าต่อสู้กับเบอร์เซเกอร์โดยมี archer ของลินเนี่ย คอยสนับสนุนระยะไกลอยู่นะฮะเซเบอร์กับเบอร์เซเกอร์เนี่ยได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่ดูเหมือนว่าพลังของเบอร์เซเกอร์เนี่ยมันจะเยอะเกินไปเซเบอร์ก็เลยได้คิดแผนที่จะล่อไอ้เบอร์เซเกอร์เนี่ยเข้าไปสู้กันในป่า เพราะถ้าสู้พื้นที่โล่งๆเนี่ยเซเบอร์ก็จะเสียเปรียบไอ้เบอร์เซเกอร์นี้มากๆเลยนะหลังจากที่เซเบอร์เนี่ยได้ล่อไอ้เบอร์เซเกอร์เนี่ยเข้าไปสู้กันในป่า ทั้งคู่เนี่ยก็ได้ต่อสู้กันอย่างสูสี และเป็นเซเบอร์นะที่ได้สร้างบาดแผลให้ไอ้เบอร์เซเกอร์ได้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ ในขณะที่เซเบอร์เนี่ยคิดว่าถ้าสู้กันอย่างนี้ต่อไปเซเบอร์ต้องเสียท่าให้มันแน่ๆ เซเบอร์ก็เลยเลือกที่จะปิดฉากโดยการใช้ท่าไม้ตายของเซเบอร์ เซเบอร์ก็ได้ตั้งท่าที่จะใช้ท่าไม้ตาย แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายของเธอเนี่ยพุ่งเข้าไปทำ damage ต่อเบอร์เซเกอร์ท่าไม้ตายของเซเบอร์เนี่ยก็มีความรุนแรงมากๆเลยนะทำเอาไอ้เบอร์เซเกอร์เนี่ยตัวขาดไปเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าไอ้เบอร์เซเกอร์เนี่ยมันจะมีพลังฟื้นฟูที่รวดเร็วมากๆ และในระหว่างที่ไอ้เบอร์เซเกอร์เนี่ยมันกำลังฟื้นตัวใช่ไหม archer ของลินเนี่ยก็ได้เตรียมการที่จะใช้ ultimate ของเขาเนี่ยเข้าไปซ้ำไอ้เบอร์เซเกอร์เนี่ยอีกครั้งหนึ่ง ในขณะนั้นนะฮะชิโร่ก็ได้สัมผัสว่า archer ของลินเนี่ยกำลังที่จะยิงธนูที่มีความรุนแรงมากๆเนี่ยเข้ามาตรงที่พื้นที่ที่เขาอยู่กันชิโร่จึงได้รีบไปพาเซเบอร์เนี่ยหนีไปจากตรงนั้น และ archer เนี่ยก็ได้ปล่อยลูกธนูของเขาเนี่ยมาใส่ตัวไอเบอร์เซเกอร์ พลังนี้ก็ทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงและใหญ่มากเลยนะฮะ แต่สุดท้ายเนี่ยไอเบอร์เซเกอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ไอเด็กอิริยาเนี่ยเขาก็ได้ถอยกลับไปก่อน แล้วก็ได้เรียกเบอร์เซเกอร์ของเธอเนี่ยกลับไปด้วย หลังจากนั้นอ่ะเซเบอร์ก็ได้ขอบคุณกับชิโร่ที่ชิโร่เนี่ยช่วยเขาหนีออกมา ไม่งั้นอ่ะ ถ้าเขาโดนไปอ่ะมันต้องแย่แน่ๆเลย และอยู่ดีๆนะชิโร่เนี่ยก็มีเลือดพุ่งออกมาจากปากจบครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการสปอยคลิปนี้นะฮะคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับอาจจะดูตะกุกตะกักไปนิดนึงอาจจะไม่นิดก็ได้มันอาจจะเยอะเลยแหละแต่ก็สามารถติชมผมได้ทุกเรื่องเลยนะฮะผมจะเก็บไปเพื่อพัฒนาต่อไปนะฮะก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ